แจ็ควิโก้เตรียมหนาวไว้ได้เลยนะครับผม เพราะว่าผู้เข้าแข่งขันคนใหม่เนี่ยจะมาพร้อมกับมาสแตงที่แซงทุกทางโค้ง ทุกคนครับมาร่วมลุ้นเป็นกำลังใจในแคมเปญรักแรกจีบของพี่ธนูว่าจะเป็นอย่างไร รอติดตามนะครับ
ยูทูบเบอร์อยู่คนดูเยอะ
แฟนพี่กิตเนี่ยหาเรื่องให้ผมอีกแล้วนะ พี่ธนูก็อีกคน ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะมานั่งเล่นอะไรบ้าๆแบบนี้กับไอ้มาร์คด้วย
คนมีความรักก็ทำได้ทุกอย่างนั่นแหละ
พี่กิตก็อีกคนเหรอเนี่ย
ทอดจริงไม่เกินเนี่ยสะพานเนี่ย
ยังอีกเหรอ
มีมัสแตงแล้วไงวะ
เออ
ที่เหลือไอ้ธนูมันสู้ได้
คุยแกถามได้
เออ
ทีมพี่แจ็คครับทีมพี่แจ็คใครต้องสู้นะครับ
ไม่กลัว
พี่ก๊อตมี3ล้อผมยังไม่พูดเลย
เดี๋ยว มึงมีมัตตา
อ๋อ
อ๋อ
มัด
แต่มัดตา
เขามีมัด
มึงกลัวอะไรกูปะเนี่ย
เหมือนเล่นมุกบิ๊กไบค์กับสกอตไบค์อะไรประมาณเนี้ย
ประมาณนั้นเฮ้ยโอ้โหโอ้โห
ลมสุด
โมโหว่ะ
เอาหกเลย
แต่ไม่มีเพื่อน
เดือด
ซึ่งอาจารย์อยากทุกคนเขียนรายงานหัวข้อที่เราจะทำกันในวันนี้ ซึ่งบอกตรงๆเลยนะคะว่า
มาถูกจังหวะจริงๆอาจารย์
ของใครอ่ะ
ถึงก็อึกอักคือกันไม่ถูกกันตอนนี้
วายุ
ผมไม่พูดอะไรไม่ได้เลย
อิจฉาสิ
ขอริบนะจ๊ะ
ไม่ได้ครับ
แพ้เกสรดอกไม้หรือว่าแพ้ความรักนะครับอาจารย์
แพ้แล้วผ่านเว้ย
อาจารย์
แพ้แล้วผ่าน
อาจารย์น่าจะแพ้อย่างอื่นดูทรงแล้ว
ครับผม
ครับ
ดีนะอาจารย์ไม่จาม
เราคือเรื่องดอกไม้ชีวเคมีวันนี้
ที่หนักหน่วง
สวัสดีครับผมม่อนม่อนนะครับ
เป็นม่อนเฉยวะ
อ๋ออันนี้มันม่อน
ม่อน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 
มีอะไรก็ไปเช็คมันม่อนเอานะครับ
ม่อนม่อนครับ
ดอกกุหลาบสีขาว
เจ็ดเคลุกนะ
รัว
เออ
รัว
มาทุกวัน
ถ้าจะเปิดตัวหมอปลาก็ต้องจอนนี้แหละมั้งดูทรงแล้วเนี่ย
ความรักกำลังเบ่งบาน
เบ่งบานพวกหมอปลาโผล่แน่เลย
คุณนักวิเคราะห์นี่หว่ามัน EP สุดท้ายแล้วใจะเย็น
ใช่ ออกมาเห็นคนกำลังรักกันก็เราบอกว่าผมแย่ครับผมแย่
ไม่ใช่เราหมอปลา
โอ้ไม่ได้นะไม่ได้
นี่คือธนูนี่คือลูกคาด
โอ้โห
เหมาทั้งเซเว่น
เพื่อนในโรงเรียนก็ช่วยกัน
อ๋อข้างล่างข้างล่างเขียนหนังสือพิมพ์
ใจนะอยากกินเถ้าแก่น้อยจังเลย
เขาเรียกว่ามา ส่งต่อกันด้วย
ขอสักซองนะจ๊ะ ไปถึงเหลือสองซอง
ให้ขอซอง
ถ้าเป็นเพื่อนเราอะถ้าเป็นเพื่อนเรามหาลัยอะมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆมันจะเป็นอย่างนั้นจริง
ไม่ถึงนี่ไง
ชอบเสื้อจริง
ที่อาจารย์ผิดปกติหมดเลยทุกวันคือมันเป็นตรงกันเหรอ
ขอหน่อยแล้วกัน
ถึงสิไม่มีกระดุมข้างล่าง
หิวเลยอาจารย์
ถ้าเป็นเพื่อนเราสมัครมหาลัยมัธยมก็คงแบบตั้งแต่หน้าห้องอะหมดละกว่าจะถึง
หมดแล้ว
หมดแล้ว
คนละหนึ่งห่อหนึ่งห่อ
ไม้กับกระเป๋า เรื่องดอกไม้กับกระเป๋า
เจ้าเสีย
เล่นอะไรเนี่ย
เอ้า ป้าพี่ไม่ได้บอกหรอว่ามีคนมาเหมาวิวาพัดล็อตใหญ่แจกทั่วมหาลัยวันนี้ เห็นพี่เขาเป็นคนเงียบๆไม่นึกว่าจะเป็นสายเปย์แล้วเนี่ย จีบยังไงให้พ่อรู้ คู่แข่งรู้คนทั้งมหาลัยรู้อ๋อ
ง่วง
ยิ้ม
อ่ะ
ธนูอะธนูเปย์อะ
ซองนี้ เก็บไว้ให้คนสำคัญของพี่นะ คนที่พี่อยากส่งความรู้สึกดีๆให้อ่ะ
เข้าสคริปต์
ขอบคุณนะวายุ
งงเป็นงงเลย
อย่างนี้ใครจะกล้าจีบวายุสายเปย์ขนาดนี้ขอบคุณนะวายุ
เป็นสสเลยเฮ้ย
อ้าวก็คนนั้นก็กินไม่
ก็ได้เราก็ได้ด้วยเหรอเราอะ
ไปขนาดไหน
ขอบคุณนะวายุ
ได้ด้วยเหรอ
เอาได้มาพี่ก็ได้มา พี่ได้มา
ใช่เหรอ
ได้มาเหมือนกัน
ธนูแจกมา
เขาแจกมาเหมือนกันขอบคุณนะวายุ
อุ้ย
service เล็กๆน้อย
ที่มีโมจิด้วยเหรอไม่โมกิด้วยสังเกตดีๆใช่ไหม เพิ่งเห็นอยู่ช่อง3มาเซนเซอร์
อ๋อ
ชื่อแอคเคาท์ชื่อโมกิ ใช่ไหม
โมกิ
ใช่ไหมเห็นเหมือนกันปะ
ส่งอะไรกันขนาดในชั่วโมงสอนฉันเนี่ยฮะ
เออ
เฮ้ย
ของใครอีกอะ จะฮอตอะไรกันนักกันหนาคะเนี่ย
เดี๋ยว
วายุวิทยาปี2
อ้าวสอง เอาแล้ว
เอาละ
ดอกกุหลาบสีแดง
ดูก็รู้ว่าของใคร
ใช่ใช่ไหม
นี่ไง
ผมแย่
ต้องมาเลย
ดอกแดงมาดอกแดงมาดอกแดงมา EP แรกเลยจำได้ไหม
เข้าปุ๊บถีบสารโชว์ก่อนหนึ่งที
เนี่ยครูต้าบอกว่ามีโมกิอ่ะมีทำให้พี่คิม
หมอปลาอันนั้นหมอปลา อันนี้หมอปลาลาวีโคราช
โคราชไหม
สาร
พี่เรนูจะไปส่งผมที่หอไม่ใช่เหรอครับ
เดี๋ยวไป ดูให้ดีๆสิ ว่าพี่พามาที่ไหน
สแตนเชียร์นะ
ให้เราพบกันงั้นเหรอ
ตอนนั้นน่ะ ผมนั่งอยู่ตรงนู้น
มาจากเรื่องโจโจ้ได้เลยมีสแตน
อยู่ตรงนั้น
สแตนคนละสแตนที่
โจโจ้โจโจ้มาไงวะเนี่ย
โอ้เร่ แกเข้ามาฉันอย่างนั้นเหรอ
โอ้ย
หล่นลงมาตรงนี้
อย่างนั้นเหรอ
ไอ้นะ
วายุนายไม่ขึ้นหลายไม่เบาเลยนะวายุ
แกสะดุดต่อหน้าฉันอย่างนั้นเหรอ
ทำไมเล่นอันตรายแบบนี้ ถ้าพี่รับไม่ทันขึ้นมา
เสียบรรยากาศหมดพี่กับผม
รู้ไหมมันหนัก ทำไมเล่นอันตรายแบบนี้รู้ไหมมันหนักแหละ
ก็แค่ล้มลงไปด้วยกัน
บูลลี่ว่ะ อย่าบูลลี่ท่านอย่าบูลลี่น้องวายุ
พอมีพี่อยู่ข้างๆผมก็ไม่รู้สึกกลัวอะไรเลย
จะทำให้พี่ต้องเป็นห่วงสิครับ
โอ้หวานเกิน
หมอปลามายัง
หมอปลาโผล่มาจากรูสแตน
โอ้เจ็บอีกแก นี่ก็เจ็บง่ายเหลือเกิน
เจ็บขาสติ
โยกเลย
เปราะบางจริงเลย
สงสัยตอนที่ผมกระโดดลงมา
สายเวทนี่หว่า
เจ็บง่ายเหลือเกินเรา
ไปจนตะคริวมันกินอ่ะ
คิวเดย์ อุ้มยกต้องอุ้มไปห้องพยาบาล
มาขี่หลังพี่มา
ขี่หลังเลย
จริงๆแค่ดัดตัดก็หายแล้ว
นะพี่ไหวเหรอ
นี่
ถ้าไม่ไหว ก็แค่ลงไปด้วยกัน
ว้า
เท่จะเท่ไปไหน
มันก็พูดอะไรก็คมไปหมด
โอ้โหเท่ไปทุก
ถ้าไม่ไหวมันก็ไปเองบอกงี้สิ
ถ้าไม่ไหวก็ปล่อยผมทิ้งเลยเลย เฮ้ยยกไม่ขึ้น
ง้างนานเหมือนกันนะ
ดูจากการเกงแขน
น่าจะเก่งหน้าเก่ง
ผมจำได้ว่าที่แล้ว
เป็นสิวเยอะมาก
มันเป็น EP ของเขาจริงนะ
ใช่
มันแค่มือชนกันมันก็ไม่ต้องก็ได้มั้ง
มันเป็นบรรยากาศหมอปลาอยู่ในห้องน้ำ
เข้าประตู หมอปลา
ประตูออกมาป่ะ
กดกำลังกดจะโคกอยู่
ทำไรอ่ะ
อ้าว
เอาเล่นน้ำกันซะแล้ว
เบรกเบรก
เอาสาดน้ำ
ไหม
อุ้ยสาดเลยมายุสาดเยอะกว่านี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้
แม่
เพราะว่า ผู้ฟังกิจเนี่ยไม่น่าจะเหมาะกับนวลแล้วนวลน่าจะเหมาะกับแนวซาดิสและเซ็กซี่
เออ
เอาจริงก็ชอบผู้ปกครองมากเลย
เล่นอะไรก็ไม่รู้
ว่าแล้ว
ดูสิ เปียกหมดแล้วเนี่ย
เปียกหมดแล้ว
โอ้ยปัดกันเช็ดผม
ยังจะเล่นอีก
นวลนี่ฟินทุกแนวจริงไหมจะซาดิสจะอะไรฟินได้หมด
เป็นได้หมด ขอก็เป็นไม้กองแล้วก็ได้หมดเลย
ที่ดูแลผมมาเป็นอย่างดี
ฟินสุดก็ซาดิส
เราเปลี่ยนอดีตไม่ได้ แต่สร้างมันขึ้นใหม่ได้
ออกไปจากห้องฉันนะ
ให้โอกาสพี่ได้ชดเชยเวลาที่เราฆ่ากันไปนะวายุ
ผมก็ดูแลพี่ธนูได้เหมือนกันนะ
บรรยากาศได้นะอุ้ย
ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวนะ
มีน้ำให้สาดไหมตรงนี้ไม่มี
ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวจะหมอปลาเขา
ท็อปหมดแล้วอ่ะ
เอาแล้วอ่ะ
เอาเลย
เฮ้ยดนตรีมันต่อเนื่องแสดงว่า
เอาสักทีสิอย่าค่อยๆขยับเข้าไปใจร้อน
ใจร้อนไปคู่ซาดิสไป
ป้าเปิดประตูมาจากประตูที่สองอันนั้น
เออ
อ้าววายุ
เปิดตัวง่ายๆงั้นเลยนะ
เออหมอปลานั่งอึอยู่
ขี้
ขี้อยู่ อยู่ห้องข้าง
โคร
โอ้ยโอเคชนกัน
อ๋อชนจมูก
ดูอบอุ่น
หมอปลาตะโกนออกมาข้างนอกมีใครอยู่ไหมกระดาษทิชชู่หมด
เอ๊ะ
ซิลลี่ฮา
น่าจะเปลี่ยนเรื่องน่าจะไปดูเรื่องซิทคอม
โอ้โหของเพียบไปหมด แต่ทุกวัน
ทำสวนได้เลย
ตามจริงหลายวันมันก็น่าจะเหี่ยวแล้วนะ
ผมไปขายต่อแล้ว
เขารักษาดีว่ายังอยู่ได้
ใช่ในน้ำแล้วใส่สปอนเซอร์ เอ้ยใส่
ได้เหรอ
M150
ไม่ใส่วีว่าพัด
เฮ้ย
อันนี้ไม่คุ้น
เอาแล้ว มันต้องมีอะไรสักอย่าง
เฮ้ย
เป็นสร้อยแล้วตึงแบบนี้เนี่ย มีกลิ่นนะ
แหวนนะแหวนนะแหวนเขาแต่งงานนะ
อ๋อเป็นเจ้าชายกบ
โอ้ไม่ก็
Comeback
กลับมาทำไม
คำนี้ไงคำนี้ของไอตัวการ์ตูนกบใช่ไหม
เจ้าชายกบ มือสั่นเลย
ปึ๊บ สั่น
โอ้โหกล่อง
ธนู
โอ้แล้วหล่นข้างกันเลยเว้ย
ต้องเลือกสินะ หยิบอะไรขึ้นมาก่อนนะ
ธนูอยู่แล้วเอออย่างนี้สิตรงนี้สิ
เป็นทีมธนูกันหมดแล้วใช่ไหม
ใช่
เอ้า
หักเลย
หัก พังเหรอ พังแล้วเหรอ
โอ้ยธนูพังเหรอ
ธนูพัง
ไม่นะ
ลางไม่ดี
แล้วสินะ
นี่ อย่างนี้พี่มาร์คกับพี่กิจก็อยู่ห้องเดียวกันแล้วสิ นี่ไม่ห่วงพี่บ้างเลยนะพาย
จะห่วงทำไม มีคนดีๆมารักพี่เราเพิ่มอีกคน
ได้อยู่กับคนที่รักนี่มันดีจังนะ
ก็ไม่แน่เสมอไปหรอก
ป๊อก
อะไรวะ
ตองไม่มาด้วยเหรอ
ตอนแรกก็ว่าจะมา แต่
ลุกไม่ไหว
ก็บอกเขาไปสิว่าลุกไม่ไหว
ต้องทำอะไรดี
ลุกไม่ไหว
วันนั้นทะเลาะกับตองเรื่องอะไรกันแน่
โอ้เอาเลย
เอารู้แล้ว ก็ตอนนั้นเราจะเล่นเคนเนนแต่เขาแย่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
การทำผิดเพื่อช่วยคนอื่น ถึงจะมีเจตนาดี แต่ผิดก็คือผิด
วันนี้เขาตรงๆนะ
เออ
ตองทำอะไรผิดเหรอ
ผมเป็นคน
ไม่มีเหนียมนะ
ตองเขารู้ตัวดีแล้วตอนนี้เขาก็ได้ชดใช้ในสิ่งที่เขาทำแล้ว ส่วนเรา ก็ไม่ได้ติดค้างอะไรแล้วอะ ก็อยู่ที่ว่าตอง จะหายโกรธแล้วเมื่อไหร่
พูดกำกวมอยู่นั่นอ่ะตกลงมันยังไงกันแน่
ยังไงกว่า
ไม่เอานะป๊อก เป็นเรื่องส่วนตัวของแสนดีกับตองนะ
เป็นนี่เป็นเอา
แต่ดีลูก
ต่อยกันเลย
นอกจากจะเป็นที่ปรึกษาเพื่อนแล้ว ยังเป็นคนรักความยุติธรรมอีกนะแสนดี
อะไรที่มันผิดอ่ะ เราก็แค่อยากทำให้มันถูก
เพราะเราคือแบทแมน
แม่แบทแมน
อันนี้เอาไว้ไหน
สวัสดิการก็คือแบทแมน
เอาไว้ในลิ้นชักก็ได้
แต่ชอบฉากครั้งที่แล้วมากเลยที่แบบอยู่ๆสายตาเปลี่ยน
กระชากใจ
อืม
อุตาเดี๋ยวรูปเฉยเลย
ว่าแบทแมนทำงานอีกแล้วเนี่ยแบทแมน
ความถูกต้องสินะ
เอาแล้ว
ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
ฉันฮีโร่ในตัวฉันมาทำงานอ่ะแต่ฉันไม่ทำฉันจะอยู่ไม่ได้
ใช่ว่าแล้วก็
เฮ้ย
อะไรวะ
ใช่ไหมกินข้าวปะ
คนละเรื่องอ่ะ
เดี๋ยวค่อยจัดต่อก็ได้
ได้นะ ไปดิ เดี๋ยวเราเลี้ยงเอง
ไปปะ
ไป
ไปนะคะพี่ปุ้ยน้องปุ้ยปุ้ยเห็นละสุดยอด
ทำไรอ่ะ
เฮ้ยแซนดี้ไปกินข้าวกันไป
อ๋อ
มา
ไม่ปิดเจ๊
ไม่ปิดอะ
มีความลับที่อยู่ในใจ
ซ่อมแล้วอ่ะ
ขอบคุณนะมาร์ค